สถานการณ์ราคาของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจ หก ชนิด ที่มีความสำคัญต่อวงการอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ และอุตสาหกรรมในเรื่องของพลังงานชีวภาพเป็นอย่างมากนะคะ สถานการณ์ของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทย ปี หกแปด คาดว่าจะได้ผลผลิตมากถึง ห้าจุดสอง ล้านตัน ซึ่งมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เพราะว่าได้ผลผลิตปีที่ผ่านมาแค่ ห้า ล้านตันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์เมื่อผลผลิตเพิ่มขึ้นและจะเกิดอย่างไรต่อนะคะ จากสถานการณ์ที่ผลผลิตเพิ่มขึ้น ทำไมถึงส่งผลให้ผลผลิตในปี หกแปด นี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้น เนื่องมาจากมาตรการอยู่ สามสี่ เรื่องนะคะ อันที่หนึ่งเลยที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของการ รัฐเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการรักษาเสถียรภาพของราคาของข้าวโพดนะคะ โดยมีมติของครม.อนุมัติเงินสนับสนุนในข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ เพื่อทำให้ราคาการรับซื้อข้าวโพดของเกษตรกรนั้นมีความยุติธรรมและคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไป และนิดนึงนะคะ ราคาข้าวโพดของวันนี้ล่าสุดเลยนะคะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สิบบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้ราคาหน้าร้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อันนี้เช็คอัปเดตราคามาให้ดูพร้อมกันเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ กรมการค้าภายในยังรองรับผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นในฤดูการปลูกนี้นะคะ โดยการขยายจุดรับซื้อนะคะ กรมการค้าภายในบอกว่ามีแผนจะเปิดจุดรับซื้อข้าวโพดใหม่เพิ่มขึ้นนะคะในพื้นที่ทางภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แน่นอนเราย่อมรู้ดีว่าข้าวโพดจะปลูกมากสุดอยู่ที่ทางภาคเหนือนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ปลูกข้าวโพดทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณหกล้านสามแสนกว่าไร่ และจะปลูกที่ภาคเหนือสูงสุดที่ประมาณสี่ล้านกว่าไร่ ภาคอีสานนะคะ ปลูกเป็นพืชสูง เอ่อ ปลูกมากที่สุดรองลงมาก็แค่ประมาณล้านกว่าไร่ นั่นแสดงว่าพื้นที่ปลูกข้าวโพดเยอะสุดทางเหนือ และจุดรับซื้อนะคะ ก็จะเพิ่มมากขึ้นก็ภาคเหนือมากสุด แล้วก็อีสานก็จะเปิดเพิ่มขึ้นด้วย เพื่อรองรับการที่เกษตรกรเอาผลผลิตข้าวโพดมาขาย และได้นะราคายุติธรรมตามที่รัฐให้เงินสนับสนุนการรับซื้อข้าวโพดตรงนี้นะคะ อ๋อ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่บอกก่อนนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่าปลูกอยู่แล้วนะคะ ต้องเอ่ออยากรู้ว่าผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวโพดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ประเทศไทยเฉลี่ยการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัมต่อไร่นะคะ แล้วก็ปัจจัยนอกเหนือจากของภาครัฐแล้วนั้นยังมีปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องก็คือเมื่อรัฐควบคุมเรื่องของ ราคาเงินสนับสนุนจุดรับซื้อสิ่งหนึ่งที่รัฐเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ใช้มาตรการเด็ดขาดก็คืองดรับซื้อข้าวโพดที่เกิดจากการเผาเพื่อที่จะลดสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีมากขึ้นนะคะก็คือถ้าข้าวโพดแปลงไหนที่เกิดจากการเผาทำลายพวกนี้เขาจะไม่รับซื้อเพราะว่าตรวจตรวจทราบก็จะงดรับซื้อทันทีนะคะอันนี้เป็นมาตรการที่จะค่อนข้างเข้มข้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือมาตรการภายในประเทศนอกจากนั้นนะคะสิ่งที่ทำให้ราคาข้าวโพดยังคงมีความผันผวนเนาะแล้วก็ขยับเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็มีในเรื่องของเอ่อประเทศส่งออกที่เราส่งออกเป็นแบบต้นๆก็คือประเทศจีนประเทศจีนเนี่ยประกาศนะคะนำเข้าข้าวโพด จี เอ็ม โอ นะคะซึ่งมันส่งผลให้ ประเทศไทยเนี่ยอาจจะสูญเสียในเรื่องของการส่งส่งออกข้าวโพดเกรดพรีเมียมดังนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดอยู่ในประเทศไทยสามารถหันไปหาตลาดพรีเมียมซึ่งเป็นตลาดในโซนของยุโรปและก็ญี่ปุ่นเนื่องจากโซนยุโรปเนี่ยจะคำนึงถึง ความปลอดภัยทางอาหารและที่สำคัญก็คือประเทศไทยเราสามารถที่จะส่งไปยังตลาดพรีเมียมเพราะว่าสิ่งประเทศเหล่านี้นะคะ อี ยู ยุโรปพวกนี้เขาจะคำนึงถึงสภาพแวดล้อมเป็นหลักนั่นเองส่งผลให้เกษตรกรเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มคือปลูกข้าวโพดธรรมดากับข้าวโพดพรีเมียมข้าวโพดธรรมดาสามารถส่งออกไปที่ประเทศจีนได้แต่ราคาเราจะแข่งขันกับประเทศอื่นไหวหรือเปล่าเนื่องจากเขาประกาศรับซื้อข้าวโพดที่เอ่อเป็น จี เอ็ม โอ นะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งที่กระทบราคามันเอ่อกระทบราคาข้าวโพดที่ปลูกในประเทศไทยนอกจากนั้นนะคะปีนี้ทำไมผลผลิตถึงเพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากว่าหนึ่ง เกษตรกรนะคะสามารถที่ ควบคุมการปลูกแล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือปีนี้นะคะสภาวะแวดล้อมสภาพอากาศเอื้อต่อการปลูกข้าวโพดนะคะส่งผลให้คาดการณ์ว่าผลผลิตของเราก็จะเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะแล้วก็เกษตรกรมีการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถลดต้นทุนการผลิตได้แต่นะคะสิ่งที่เกษตรกรน่ากังวลก็คือการที่ลดต้นทุนเนี่ยจะมีความกังวลว่าพอลดต้นทุนแล้วจะทำให้ผลผลิตลดตามด้วยนะคะนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าเราจะมีตัวแนะนำว่าถ้าเราจะลดต้นทุนการปลูกพืชลงมาเราจะทำอย่างไรได้บ้างให้ผลผลิตยังคงเดิมนะคะดังนั้นจึงขอแนะนำสินค้าตัวนี้นะคะก็คือตัว Humic เอฟ เค Humic เอฟ เค ตัวนี้นะคะช่วยทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีลงแต่ยังคงได้ ผลผลิตประสิทธิภาพของการปลูกเมื่อเก็บเกี่ยวนั้นเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามีงานวิจัยรองรับนะคะว่าตัวฮิวมิกเนี่ยกับ humic acid นะคะแล้วก็ fulvic เนี่ยช่วยส่งเสริมและสนับสนุนระบบการดูด ระบบรากนะคะของพืชแล้วก็สนับสนุนให้พืชสามารถดูดธาตุอาหารที่อยู่ในดินได้เพิ่มขึ้นและยังกักเก็บธาตุอาหารเหล่านั้นเอาไว้ในดินเพราะว่ามีคุณสมบัติในการ อุ้มน้ำได้ดีได้ดียิ่งขึ้นและกักเก็บธาตุอาหารในดินได้ดียิ่งขึ้น เมื่อระบบรากสมบูรณ์ดูดธาตุอาหารได้ดียิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ย ข้าวโพดจึงสามารถที่จะนำธาตุอาหารที่เราหว่านให้ไปทุกปีทุกปีอย่าลืมนะคะว่าการปลูกข้าวโพดของเกษตรกรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่จะไม่นิยมแบบปลูกแบบการปรับปรุงโครงสร้างของดินไปด้วยบางทีเป็นที่เช่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะเร่งผลผลิตอย่างเดียวอัดปุ๋ยใส่ปุ๋ยเคมีก็ลืมใส่ในเรื่องของการบำรุงโครงสร้างของดินด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยกลัวว่าต้นทุนจะสูงขึ้นก็ทำให้โครงสร้างของดินนั้นไม่สามารถที่จะ เก็บปุ๋ยได้มีความแน่นทึบแล้วก็มีความเป็นกรดด่างสูงทำให้ผลผลิตของข้าวโพดลดลงนะคะแต่พอเราใช้ตัวฮิวมิกเสริมด้วยฟูวิกตัวนี้ปรับโครงสร้างสภาพของดินเมื่อดินดีจึงสามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้มากถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเราลดใช้ปุ๋ยเคมีก็ทำให้การปลดปล่อย ก๊าซคาร์บอน น้อยลงแล้วก็ลดการ มันจะสามารถย่อยสลาย ตอซังของข้าวโพดได้ง่ายขึ้นมีความ ย่อยได้อย่างรวดเร็วนะคะทำให้ตัวนี้เราไม่ต้องบิดเผาทำลายแล้วก็ไถกลบแล้วก็เพื่อสามารถปลูกข้าวโพดในรุ่นสองได้ต่อไปนะคะหนึ่งปีเราสามารถปลูกข้าวโพดได้สองรุ่นดังนั้นข้อมูลของ ทางด้านการเกษตรเนี่ยจะแบ่งข้าวโพดออกเป็นสองรุ่นนะคะรุ่นหนึ่งรุ่นสองภายในหนึ่งปีนะคะนอกจากตัวคุณสมบัติของตัว Humic เอฟ เค แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่อยากแนะนำนะคะก็คือสารจับใบตรา เอฟ เค ตัวนี้นะคะคือสารจับใบมีความเข้มข้นสูงและเสริมประสิทธิภาพให้กับการใช้ Humic เอฟ เค เพราะว่า Humic เอฟ เค เวลาเราพ่นลงไปที่ที่ใบเนี่ยก็จะสามารถเกาะได้ยาวนานขึ้นแล้วก็ดูดได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะที่สำคัญตัว Humic เอฟ เค ถ้าใช้ในระยะยาวจะช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติแล้วก็ทำให้ดินปรับเข้าสู่สภาพที่เหมาะสมในการปลูกข้าวโพดเมื่อโครงสร้างหรือดินดีนะคะปลูกปลูกข้าวโพดแล้วก็การใส่ปุ๋ยก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติทำให้ข้าวโพดเจริญเติบโตดีส่งผลสู่การออกดอกแล้วก็เก็บผลผลิตได้ดียิ่งขึ้นนะคะเซตนี้ตัว Humic เอฟ เค หนึ่งกิโลผสมน้ำได้มากถึง สองพัน ลิตรตัวนี้นะคะสองร้อยห้าสิบ ซีซี ผสมน้ำได้ หนึ่ง พันหกร้อย ลิตรนะคะ ใช้ตัวฮิวมิก เอฟ เค พร้อมด้วยสารจับใบ เอฟ เค ช่วยทำให้ข้าวโพดของท่านสามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้แน่นอนค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อฟาร์มเกษตรได้เลยนะคะ